เผ็ดน้อยลายกุ้งแซลมอนเลย เอาให้พวกพี่เก็บขยะหน่อยเรียกแกหน่อยสอขนมจีนอ่ะท้าเรียกเลย พี่บอกว่าเอาขนมจีนน้ำยากี่คนถามแกดู ป้าแม่แม่ถามแกดู เอาขนมจีนน้ำยาไปกิน เอากล่องให้ได้ เอาใส่เลยใส่เลยหยิบไปเลยเอากล่องให้แกด้วย จ่ายไปเลยจ่ายไปเลยแถมน้ำยาขนมจีน เอากล่องให้แกด้วยกล่องอันเนี้ยกล่องอะไรนะกล่องเราเหมือนที่หน่อยจ่ายให้เจ้าเมื่อเช้านี่ แถมไปเลยตักไปเลย บอกแกเราขนมจีนน้ำยาก่อน
ได้ไหม
ตำปลาร้าอยู่กับใคร โอเคโต๊ะ12นะอยู่กับสายโอเคค่ะ โต๊ะ14แม่ตำเป็นปูมากุ้งแคงยอสวัสดีค่ะ
สวยจัง
ใคร
อันนี้ไล่อยู่ปะ
ไม่ได้ไร
อ้าวทำไมอ่ะ
แป๊บหนึ่งอย่าพึ่ง
แบตหมดเหรอ
เปล่า ปูมากุ้งแคงยอ
โต๊ะ14สี่น้ำยาป่าที่นี่หนึ่งจาน สามเม็ด
เออคือไม่ทำ
มียำมียำ
ตำป่ากุ้งสุกนะคะ ขอกุ้งสุกหน่อยดิ ขอกุ้งสุกหน่อยกุ้งสุก
จ้ากุ้งสุก
ใครนะ
แม่ทำปลากินนี่นะ
ครูมวยกินนี่เหรอ
นี่ค่ะ
โอเคอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีบินกลับบ้าน
ใครนะ อีโทอีได้ยังอีโทอีตัวไหน เสิร์ฟเลยลูกเสิร์ฟเลย ของครูมุ้ยนะอันนี้ อยู่กับแสะหนึ่งนะ โต๊ะ7แยกทุกอย่างนะกีฬาทาแยกเลย กุ้งสด2ตำแต่น้ำ อ๋อได้ละได้ละ มันมากับใครโทอีโอ้ยโทอีอันนี้มันของ
น้ำตำไทย4 ถุงจ้ะ น้ำตำไทยสี่
กูตำปลา แม่ไม่ยินเอาไอ้พี่ตาเอาไหม งงมา หน่อยอันนี้กุ้งนะ ฉันตำสองแล้วน้ำสองอ่ะ กุ้งสดยอหน่อยสองเด้อแยกไปหมดเลย แม่อยู่ร้านไหนแม่อยู่ร้านแม่ลูก บูมี่
ว่าไงจ๊ะ
เธอหิวไอติมเหรอหรือว่าเธอหลับแล้ว
หิวไอติมแต่ฉันชอบกินไอติม
โอเคไปใช้สองเนาะ
แล้วเมื่อไหร่อ่ะเจ๊จะกินสตรอเบอรี่ชีสเค้กอ่ะ
กินอยู่
ขอหมูยอหน่อยจ้า
อ่ะกุ้งสดอยู่ ขอน้ำตาลด้วยนะ ทาคู่ม้วยนี่ก็2-3 มิตรเนาะ
ใช่ค่ะจานไม่ทวนเลยแม่ ใช่ค่ะ
อะไรจ๊ะ
แม่ไม่ให้มา
สู้ๆนะจ๊ะ
ใช่ ใช่แล้วสวัสดีค่ะ
อันนี้โคตรไทยนะแม่ อันนี้โคตรไทยโคตรละก็เราก็ไล่ถุงใส่โอเค ขอน้ำตาลทรายหน่อย
ปาดมาเบสปาดมา อันนี้บินใหม่อันนี้บินใหม่คนละบินคนนี้บินใหม่เดี๋ยว ตอนเราใส่เส้น สอเอาของขวัญไปถ่ายรูปให้หน่อย เอาขนมโทอี้ถ่าย
ตำป่าตำไปแล้วไง
อีโทอี้มันกินได้ไหมอ่ะ ฝากน้ำตำปลาละตำป่าหนึ่งน้ำตำ <laughs> น้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กมีแค่1 ขวดอยู่บ้านเราก็อร่อยแล้วนะคะอยากแซ่บอย่านัวอย่าลืมน้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กและแล้วค่ะและแล้วค่ะ สู่ มาที่อยู่ฝั่งทางโน้นมันแน่อยู่ฝั่งทางโน้นหลังคาเดียวกัน
หัวพาสงกรานต์อาบให้กันให้กันทุกที
โอ้ยคุณมารับฉันหน่อย